นครศรีอยุธยาต่อไปเป็น ทางจังหวัดนะครับ จากโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ อ่า
ได้ครับ โอเคครับ ครับ
ครับ ขออนุญาตท่านผู้มีเกียรตินะครับตอนนี้เราอาจจะสับสนแล้วล่ะ
ดีทุกท่านจะขอให้ช้าๆจะได้ถ่ายรูปสวยๆแล้วเราจะได้ประกาศชื่อให้หน่วยงานของท่านด้วยนะคะ
ใช่ ใช่อยากจะประกาศให้ครบทุกหน่วยงานเลยล่ะ
ค่ะ ค่ะตอนนี้จะเป็นสาธารณสุขจังหวัดอันดับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญกระทรวงคมนาคม
เป็นหลวงพ่อพระมงคลบพิตรนะครับสวยสง่ามากมอบให้แก่ท่านผู้ว่าการจังหวัด
ค่ะ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญกระทรวงคมนาคมนะคะโดยท่านขนส่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะเตรียมเลยนะคะ ค่ะท่านธรรมศักดิ์นะคะ
ท่านภาวินนะครับท่านภาวินพุทธินันท์ พิชัยกุลด้วยนะครับยังไงเดี๋ยวเชิญครับ ครับก็พี่เพียง